ครับ มาเบิ่งของฝากจากเชียงใหม่ครับ บรรยากาศกำลังกินข้าวแลงแล้ว พอเบิ่งมวยอยู่ ปั้น นี่จะมีของให้เขาปั้นไหมเนาะนี่ มีของเขาปั้นไหมเนาะนี่
ไม่เจอหรอบัส
เดี๋ยวแกะให้เบิ่งครับมีอะไรมั่ง
เยอะว่ะ
เขาปั้นมาด้วย ปั้นมาด้วยมันจะมีของเขาปั้นด้วยนะ อืมนั่งลง นั่งลงเลย
หมังไม่มาก
อืม ปั้นจะนั่งลุ้นด้วยกันเด้อนี่นะ
ส่วนหมังไม่ว่ายังต้อง
อืม
เจอเลย
นั่งลุ้นด้วยกันเด้อนี่ ข้าวไม่กินไอ้ข้าวไม่กินปั้น อืม มีของแสบบอน บ่
ส่วนหมังไม่ว่าเจ้ง เราเบิ่งน้ำดอก
เออปั้นมาหลุ่นน้ำสิ
มันต้อง
นอนลงนอนลง
ตัวดำ
อืม
มันต้องกินออกเลย มันต้องกิน
ขอบคุณพี่พานะครับอ่านถือกูนี่ พี เอ อาร์ พา จังหวัดเชียงใหม่ ภาษาไทยกับเขียนมาให้กันอ่านนี่
ใจดี
อืม แพ็กอย่างดีเลย มีดกับว่าเขาเพราะมีด
คนทันสมัย
โอ้ยจะเคียงให้เขาปั้นเด้อ
เอาลูกเอา เอาเรื่องกิน จะจนเลย
ไม่เห็นเขาปั้นนะเดี๋ยว ขึ้นสักหน่อยก่อนเออ เขาเพิ่งอิ่มครับแล้วก็แกะ เขาแรงกับแกงหน่อไม้ส้มครับนี่แกงคอใหญ่ ปลาคอใหญ่ใส่หน่อไม้ส้ม
สวยมาก ไม่สั่ง
เอาแต่ไปใช่เพิ่งลงไปไหมล่ะ โอ้ยลงไปช้ำ นั่นแล้วไรเออนอนถานอนถา แกะยากเลย โอ้ย ออกแล้ว แกะออกแล้ว สวัสดีค่ะน้องนูและนาย ขอเป็นกำลังใจให้อีกคนเด้อฉันเอ้ยกดติดตามตลอดเอ้ยไปตลาดเห็นรถด่วนก็เลยซื้อของมาฝาก บ่ฮู้ว่าแซ่บบ่เอ้ย บ่เคยกินตอนนี้อยู่เชียงใหม่ เรียกไปตลาดเห็นรถด่วน รถด่วนเป็นไง ขนมตัวนี้
ที่เห็นเขาเขาแซ่บ
เดี๋ยวเดี๋ยว บ่ฮู้ว่าแซ่บบ่เลยซื้อมาฝากเอื้อยบ่เคยกินตอนนี้อยู่เชียงใหม่โลละ สองพันสองร้อย บาท บ่มีหยังมาฝากหลายว่าซั่นแบ่งเพื่อนนายชิมนำเด้อครับผม ซา หยังเจียวกู้หลาน หนูส่งให้พ่อคมกับแม่ตึงกินแหน่เด้อว่าซั่นมีประโยชน์ดีแม่ส่งเป็นอยู่บ่แม่เคยส่งอยู่บ่ เคยส่งซาอยู่แม่นบ่
อืม
นี่ครับ
จ้าให้จับเนาะ
ชากูหลานเจียวกูหลาน ชาสมุนไพร โอ้คือได้กินชาแท้คือ มันถึงกินได้เด้อมีประโยชน์ดีท่าน ขนมฝากน้องแอน้ำท่านน้องแสบกับข้าวปั้นน่ารักมากๆดูคลิปแล้วก็อมยิ้มไปด้วยไอ้ขอแนะนำเมนูอีกอย่างหนึ่งว่าท่านบ่ฮู้ว่าเคยเฮ็ดหรือบ่ว่าท่าน ยัด ยังยัดอัวกบปิ้งไฟอ่อนๆว่าท่าน คือสิหอมเป็นตาแซ่บว่าซั่น อัวกบ บ่เคยเฮ็ดครับ คือสิหอมเป็นตาแซ่บว่าซั่นว่ามาหลายอย่างอยากกินว่าซั่นเอ้ยขอที่อยู่นายแหน่ว่าซั่นส่งมาทางไลน์ก็ได้ว่าซั่นเป็นกำลังใจ
มีแต่อัวอึ่งเนาะ
ทั้งนู้นและนายเอ้ยป่าเฮ้ยเราซื้อป่ามันซื้อผ้า
อัวอึ่ง
ครับ เบอร์โทรเราเดี๋ยวสิแอดไลน์แล้วก็ส่งที่อยู่นายไปให้ครับ เดี๋ยวฝากแบ่งแต่ขนมของเล่นของเล่นอย่างนี้ นาย ของเล่นข้าวปั้นนี่หว่านี่ลูกกระดูกนี่ว่าอยู่ข้าวปั้นมันผิดหวังตัวนี่ เฮ้ยเอาครับเอา ไป รอแต่โดนแล้วได้แล้ววะที่นี่เอ้ยลูกปังงางโลดเพิ่น อืมพุ่น โอ้ยนอนกอดเลยฉันวะนอนกอดเลยฉันวะถือใจก็วันหนังมาที่นี่ อืม ยิ้มได้กล้องได้ไหมล่ะ โอ้ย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  อืม อืม เพื่อนมันแทง มันแทงเฮ้ยขี้เขินอาย ขี้เขินอายมันของมันกันนะ
อืม
เอาเอาทีมรวด โอ้ยเพื่อน เพื่อนเนี่ย รายการ
ลูกโอ้ยลาได้ยังลูก
ฮะ โอ้คนมาผิดหวังไปรอบนี้
อืม มันก็ได้อยู่
จ้า เดี๋ยวสั่งให้ดูไหมครับ ขนมแบบนี้
ผมว่ามากินกับเขานะ
แกะเอาไหม
กินเขาได้บ่ลูก
อันนี้ได้นี่ขนมมันเป็นขนมกรอบกรอบด้วยนี่นะ เดี๋ยวแบ่งฝากง่ายนะ
อืมเรื่องมัน
ไว้แสบอยู่นะนี่เลยมันเป็นขนมแบบนี้
ต้องก็นะ
เออเมื่อแล้วขนมเขาก็กรอบนะ
ลอง
โซดินยังถึงเม็ดใหญ่ไปนั่นแล้ว
ลองมันก็
เนี่ยนี่พัน พันแช่อิ่มหาบวยโว้บวย บวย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 ซากุระบวยห้ารส เขือเทศอบแห้ง
เอาเจ้าของแซ่บๆมาเหรอ
สตรอเบอรี่อบแห้งอันนี้
ของแซ่บ
บวยอบแห้ง เดี๋ยวรถด่วนกันเลย เฮ็ดจั่งใดกินกันแม่ แมงบ่ง
ๆหืม
รถด่วน
อืม
ที่จะทอดขายนะเรียกกระแตนไหมเป็นนอน อืม
โอ้โห
ร้านไส้อั่วปานี ก็ซื้อเราเลย มันเราเป็นเจ้าของร้านเลย เนี่ยรถด่วน เดี๋ยวแบ่งให้นายกล่องหนึ่งครับให้พ่อกับแม่กล่องหนึ่ง จะได้ไปแก้มเรากันทอดขึ้นกอดแล้วนี่เดี๋ยวเบิ่ง
ไปเปิดขนมเป็นก้อนทำมันใส่คนละก้อน
งั้นสิแบ่งไปฝากเพื่อนนายเอาครัว ออกกินกับเขาแล้วที่นี่ปั้นก็ได้ของเล่นแล้ว ได้ขนมครับกับของ กับของเล่นเขาปั้นหนึ่งอัน เนี่ยได้ชาพอ
แซ่บบ่ลูก
อันนี้รถด่วน
แซ่บบ่
อยากดูเอาขอบคุณแม่ขอบคุณพี่ปา จากเชียงใหม่
ขอบคุณหลายๆเด้อแซ่บ
ยิบ เอามองเบิ่งกล้องนะแม่ล่ะ
ขอบคุณหลายๆ
เออ เออคนที่ชอบขนมไม่กินกับเขา
ถูกใจ <laughs> แต่แนวแซ่บๆ